ครับได้ขี้ปลามาครับหรือเครื่องในปลาครับผม นะครับ รอติดตามครับ ใบบักกูด ครับ ผักลุงตูนะครับผักอีตูครับผม พริกแห้ง พริกแห้งนะครับ พริกบ้าน ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ผักกาดขาวครับ แต่เป็นเบี้ยบ่ได้ห่อ ครับ น้ำปลาครับ กับปลาแดก ผงนัวครับ ชูรส ครับ ผงปรุงรสนะครับผม แล้วก็เกลือนะครับ นะครับ ปริ้ง ต่อไปก็จะเอาส่วนผสมพวกนี้ครับ ไปตำนะครับผม พริกแห้งครับ กระเทียมครับ หอมแดงครับ ตะไคร้ครับ ผงปรุงรสนะครับ เกลือแล้วก็ ผงนัวนะครับผม ใส่ครับ ตำครับ ครับตำสิได้ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม ครับหลังจากตำแล้วครับ เราจะมาใส่นี่ครับ ครับ ครับ ใบมะกรูดฉีกครับ ผักอีตูครับ ผักกาดขาวครับผม ครับน้ำปลานะครับ มักหลายใส่หลายนะครับ มักน้อยใส่น้อยนะครับ มักนัวใส่หลาย มันก็คนครับ ครับ คนไปเรื่อยครับผม คนไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ คนจนว่าให้มันเข้ากันนะครับ จังหวะที่คนก็เมื่อยนะครับ น้ำเก๊กฮวยครับผม คนไปเรื่อยนะครับ แต่ผมนั่นตามจริงมันต้องใส่ ผักชีลาวก็ได้ครับ ใส่ผัก หอมสดนะครับ คนไปจนผักยุบนะครับบัดนี้เราก็สิเอาไปผมสิอูใส่กระทะนะครับผม รอติดตามครับ เจิบนี่ครับ ครับไฟอ่อนๆจักหน่อยครับ นี่ ต้องบอกไว้ก่อนครับการเฮ็ดอาหารนี่ มันแล้วแต่รสชาติไผมันนะครับมักไผมักมันนะครับผม นะครับ เฟือบ นะครับเราก็ ถานะครับเอาฝาหม้อมาปิดเราก็รอเบิ่งนะครับ เกิดปัญหาครับหาฝาหม้อบ่เห็นครับใส่นี่แทนครับ พึบ นะครับผม รอติดตามครับ ครับ หลังจากรอมาสักพักนะครับเบิ่งประมาณ หาที่นะครับลองเบิ่งไฟนะครับ บื้อ นะครับ ครับเป็นไงครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้เบิ่งนะครับ เคี่ยเบิ่งเป็นไง บ่มันเคี่ยแม่นจั่งใดก็คนเบิ่ง ว่าสุกบ่นะครับ ตักปลาเบิ่งก่อน เนี่ยครับ น่าจะสุกนะครับผม นี่แหละครับผม นี่ก็คืออู๋ขี้ปลานะครับหรือ หมกขี้ปลานะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับ ครัวเบิร์นรี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับผิดพลาดประการใดก็อย่าว่าลูกว่าหลานว่าน้องว่าน้องเด้อครับ สวัสดีครับ อืม